สวัสดีครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะครับมาให้ข้อมูลในการซื้อประกัน AppleCare+ สำหรับ Apple Device ที่ใช้ไปเกือบเกือบหนึ่งปีเนี่ยว่ามันสามารถที่จะต่อประกันตัวของ AppleCare+ ได้นะทุกคน มาดูกันว่าวิธีที่จะซื้อ AppleCare+ หลังจากที่ใช้เครื่องไปเกือบเกือบหนึ่งปีเนี่ยมีอะไรบ้างทำยังไงบ้างว่ากันครับ ทุกคนผมเพิ่งไปต่อประกันของ iPhone สิบหก Pro เครื่องนี้ในช่วงปลายเดือนสิงหาที่ผ่านมาครับเท่ากับว่าผมใช้เครื่องนี้มาประมาณ สิบเอ็ด เดือนผมเพิ่งต่อประกัน AppleCare+ ไว้ให้เครื่องนี้ แล้วก็ตัวของนาฬิกาก็เหมือนกันตัวของ Apple Watch Series สิบเนี่ยผมเพิ่งต่อไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองครับก็คือก่อนหมดประกันแค่สักอาทิตย์ สอง อาทิตย์เองผมเพิ่งต่อประกัน Care Plus ให้กับ Series สิบ เครื่องนี้นะครับ เพราะว่ารอรอดูว่าตอนตอน Apple Event ตอนต้นเดือนกันยายนเนี่ยว่าตัวของ Apple Watch Series สิบเอ็ด มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมันจะมีเซ็นเซอร์อะไรเข้ามาใหม่ คือถ้ามันมีก็พร้อมที่จะซื้อแล้วก็จะขายเครื่องนี้อะไรแบบนั้น ปรากฏว่าตอน Apple Event ตัวของ Apple Watch Series สิบเอ็ด ก็โห มันคือร่างโคลนของ Series สิบ เลยอะเออมันไม่มีอะไรแตกต่างก็เลยรู้เลยว่าโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อประกันของให้กับตัวของ Series สิบ ที่เราใช้อยู่ไปเลยแล้วกันตรงนั้นเพื่อจะได้ต่อ AppleCare+ ไปเลยตรงนั้น ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่หลายคนอ่ะ อาจจะยังไม่ทราบว่ามันสามารถที่จะทำได้ที่เราสามารถซื้อ AppleCare+ ก่อนที่จะหมดประกันปีแรกได้นะทุกคน หลายคนเข้าใจว่าตัวของ AppleCare+ เนี่ยเราต้องรีบซื้อตั้งแต่ช่วง หกสิบ วันแรกที่เราซื้อเครื่องใหม่อะไรแบบนั้น อย่างปีนี้ถ้าใครที่เพิ่งซื้อ iPhone สิบเจ็ด แล้วก็ set up ตัวเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปในส่วนของ setting เราก็จะเจอตัวของเมนูพิเศษอันนึงขึ้นมาในส่วนของ setting ว่าเป็นการ add AppleCare+ coverage นะเอาว่าแบบคุณจะซื้อตัวของ AppleCare+ ไหมล่ะตรงนั้นเจอหมดทั้งบน iPad iPhone เครื่อง Mac อะไรแบบนี้ก็จะมีเมนูนี้ขึ้นมาเนี่ยอยู่ประมาณ หกสิบ วันแรกหลังจากที่เรา set up เครื่องเสร็จในครั้งแรกตรงนั้นพอเรากดเข้าไปก็จะบอกว่าเนี่ย add ไหมล่ะตอนเนี้ยตัวของ AppleCare+ ซื้อได้นะในระยะเวลาตอนนี้อย่างผมเหลืออยู่ ห้าสิบสาม วันตรงนี้พอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้น pop up ขึ้นมาเลยว่าตัวของการซื้อ AppleCare+ ในเนี้ยเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่ตรงนี้แล้วก็จะบอกเรื่องของรายละเอียดว่าตัวของ AppleCare+ เนี่ยครอบคลุมอะไรบ้าง เหตุผลที่หลายคนซื้อตัวของ AppleCare+ เนี่ยเพราะว่ามันมันมี benefit หลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจอย่างเช่น เรื่องของการคุ้มครองหน้าจอแตกเราเสียค่าใช้จ่ายน้อยลงอะไรแบบนั้น ถ้าตัวเครื่องมีอุบัติเหตุอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเครื่องได้เสียค่าใช้จ่ายน้อยลง รวมถึงเรื่องของแบตเตอรี่ที่ถ้าใครที่เป็นสายที่แบบว่าซื้อตัวเครื่องมาแล้วใช้คิดว่าใช้ไปนานๆนะตรงนั้น การซื้อ AppleCare+ เนี่ยมันมีประโยชน์ในเรื่องของแบตเตอรี่ตัวของแบตเตอรี่เนี่ย maximum capacity เนี่ยมันลงไปต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยตรงเนี้ยก็จะสามารถเข้าข่ายที่จะเปลี่ยนตัวของแบตเตอรี่ได้ฟรี ถ้าเรามี AppleCare+ อยู่ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ของ AppleCare+ นะครับ ก็จะคล้ายๆกันทั้งในส่วนของตัวเครื่อง Mac iPhone iPad ที่จะมีการรับประกันถ้าตัวของแบตเตอรี่ลงไปต่ำกว่า maximum capacity ที่กำหนดก็จะเปลี่ยนได้ฟรี ถ้ามีอุบัติเหตุอะไรพวกเนี้ยก็จะแบบว่าเสียค่าใช้จ่ายน้อยลงอะไรแบบนั้น หลายคนก็จะชอบเพราะว่าถ้าจังหวะซวยๆแล้วแบบว่าหุยทำตัวเครื่องตกอย่าง iPhone เนี่ยออกใหม่ปุ๊บตกจอแตกอะไรแบบนี้ เอาจริงค่าเปลี่ยนจอมันขึ้นหลักหมื่นอะเออตรงนั้นก็รู้สึกว่าถ้างั้นฉันซื้อ AppleCare Plus ไปเลยแล้วกัน แต่กลับกันสำหรับคนที่คิดว่า เราเป็นคนใช้ตัวเครื่องค่อนข้างถนอม แล้วก็รู้สึกว่าเราเราค่อนข้างระมัดระวังเนี่ยหลังจากประวัติของเราเองที่ผ่านมาว่าเฮ้ยเราไม่เคยใช้เครื่องแล้วมันแบบตกอะไรแบบมันกระแทกจนแบบว่าทำให้ตัวเครื่องเสียหายจอแตกน้ำเข้าอะไรแบบเนี้ยในกรณีแบบเนี้ยก็จะเหมือนของผมครับที่เราค่อยมาซื้อ AppleCare Plus หลังจากที่เราใช้งานมาก่อนที่จะหมดประกันปีแรก ซึ่งการซื้อประกัน AppleCare Plus ก่อนที่จะหมดประกันปกติในปีแรกเนี่ยจะมีความแตกต่างกับการที่เรารีบซื้อ AppleCare Plus ตั้งแต่ หกสิบ วันแรกนะทุกคน ถ้าเราซื้อตัวของประกัน AppleCare Plus ตั้งแต่ หกสิบ วันแรกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Apple device ไหนก็ตามเนี่ยมันก็จะได้เรื่องของสิทธิประโยชน์การรับประกันของ AppleCare Plus เนี่ยตั้งแต่แรกเลยนะครับตรงนั้นแล้วก็ยืดระยะเวลาการรับประกันเนี่ยตามที่ Apple กำหนดของแต่ละ device เนี่ยอย่างเช่นตัวของ iPhone ก็จะบอกว่ามีการรับประกันเพิ่มเติมตัวของ AppleCare Plus เนี่ยไปอีก หนึ่ง ปีเท่ากับว่าเราจะได้รับประกันตัวเครื่องของ iPhone เนี่ยเป็น AppleCare Plus เนี่ยทั้งหมด สอง ปีตั้งแต่ปีแรกที่เราใช้แล้วก็ต่อไปอีกปีหนึ่งตรงนั้น แต่กลับกันสำหรับคนที่ไม่รีบร้อนที่จะซื้อเนี่ยการที่จะไปซื้อตัวของ AppleCare Plus ในช่วงท้ายๆก่อนที่จะหมดประกันปกติปีแรกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับปีแรกเราใช้ตัวของประกัน Apple ปกติตรงนั้นก็โอเคเราไม่ได้สิทธิประโยชน์ของ AppleCare Plus แต่คือพอเราไปซื้อในช่วงท้ายๆอ่ะเท่ากับว่าปีแรกเป็นตัวของ Apple Care ปกติ ปีที่ สอง ปีที่ สาม ที่มันถูกเพิ่มขึ้นมาว่าถ้าเราซื้อตัวของ AppleCare Plus เนี่ยมันจะได้ครอบคลุมประกันอีก สอง ปีเนี่ยก็คือเท่ากับว่าเราจะได้ประกันตัวเครื่องเนี่ยทั้งหมด สาม ปีทุกคน ซึ่งตรงเนี้ยครับก็จะมีข้อควรระวังก็คือในช่วงของ หนึ่ง ปีแรกนี่แหละ ถ้าใครจะซื้อแบบนี้นะว่าไปซื้อที่หลังเนี่ยว่าในปีแรกก็คือเครื่องอย่าตกกระแทกจนมีรอยอะไรที่มันชัดเจนตัวของเครื่องเนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ความชื้นไม่มีขึ้นมาที่ตัวเครื่องอะไรแบบนี้ถ้าเราซื้อประกันในช่วงท้ายอย่างที่บอกก็คือเราก็จะได้ benefit ของ AppleCare Plus เต็มๆ ไปอีก สอง ปี เท่ากับว่าอย่างในกรณี iPhone ก็คือเราได้ประกันไปเลยเนี่ยสามปีเต็มๆ ทุกคน อย่างในกรณี iPhone หลังจากที่ผมใช้ตัวเครื่องมา สิบเอ็ด เดือนเนี่ยแล้วผมเข้าไปที่ Service Center สาขาหนึ่งเนี่ยก็บอกเขาเลยครับว่าโอเคเรามาซื้อประกันตัวของ iPhone เขาก็ถามว่าตัวเครื่องใช้มานานหรือยังอะไรแบบนั้น ผมก็บอกโอเคใช้มากำลังจะครบ หนึ่ง ปีแล้วแบบนั้นก็เขาก็ทำการเช็คตัวของ Serial ก่อนว่าตัวของเครื่องเราซื้อมาเมื่อไหร่ อยู่ในข่ายที่เราบอกไหมว่าเราใช้มายังไม่ครบ หนึ่ง ปีอะไรแบบนั้น พอดูเสร็จปุ๊บเขาก็จะเหมือนแบบขอถอดเคสก่อนปุ๊บ แล้วก็ดูตัวของสภาพเครื่องว่าแบบตัวเครื่องยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ปกติไหมตัวของหน้าจอมีรอยร้าวไหมตัวของอ่ะเขาก็มีการส่องไฟฉายเข้าไปดูตัวของว่าแบบเอาแถบความชื้นในเครื่องมันขึ้นไหมอะไรแบบนั้น พอเช็คตัวเครื่องสภาพภายนอกได้ว่าเฮ้ยมันปกติตรงนั้นเขาก็จะมีการต่อเข้าซอฟต์แวร์ของ Apple ให้เช็คตัวของสภาพภายในว่ามีความผิดปกติอะไรบ้าง ซึ่งถ้าทั้งหมดเนี่ยมันเช็คผ่านเนี่ยเขาก็จะบอกว่าโอเค เครื่องเราสามารถที่ต่อ Apple Care Plus ได้ครับ ก็ทำการจ่ายตังไปนะครับ ตรงนั้นก็เสร็จเรียบร้อย พอทำการจ่ายตังเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาจริงในจังหวะที่พอจ่ายตังเสร็จปุ๊บแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยแค่ประมาณสัก ตาม process ปกติอย่างของผมเนี่ยก็คือประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะได้อีเมลจาก Apple ว่าตัวเครื่องเนี้ยมันได้รับการคุ้มครองที่เป็น Apple Care Plus แล้ว แล้วก็พอเรามาเช็คตัวของการรับประกันในตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้นระบุนะครับว่าตัวของการรับประกันของเราเนี่ยยืดออกไปเนี่ยอีก สอง ปี อย่างเครื่องเนี้ยก็คือกว่าจะหมดประกันเนี่ยก็คือปี สองพันยี่สิบเจ็ด ทุกคน ยังไงซะอย่างเครื่องเนี้ยหมดประกันปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็คือผมคิดว่าผมน่าจะได้เปลี่ยนตัวของแบตเตอรี่ให้กับเครื่องนี้แน่ๆ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งเป็นการเปลี่ยนฟรี เพราะว่าตัวของ maximum capacity เนี่ยมันน่าจะน้อยลงไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน เพราะว่าค่าเฉลี่ยอย่างที่ผมใช้อยู่เครื่องนี้ก็คือเอ่อผมปีแรกผมใช้ตัวของเครื่องนี้ maximum capacity ตอนนี้เหลืออยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดว่าใน หนึ่ง ปีข้างหน้าใช้ตัวของแบตเตอรี่ไปแล้วลดลงไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้มันก็ปริ่มๆที่จะต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะแล้วก็พอเข้าปีที่ สาม ก่อนที่จะหมดประกันปีที่ สาม เนี่ยผมคิดว่ายังไงซะเรื่องของตัว maximum capacity มันคงลดลงไปต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วตรงนั้น แล้วก็กลายเป็นว่าในระหว่างนั้นก็คืออย่างน้อยเราก็อุ่นใจว่าแบบอ่ะเราได้ประกันในเรื่องของอุบัติเหตุเพิ่มเติมนะ ตรงนั้นเราได้ตัวของการเปลี่ยนตัวของหน้าจอที่ราคาถูกลงนะ แล้วก็เช่นกันทุกคนที่ผมเพิ่งมาซื้อตัวของประกัน Apple Care Plus ให้กับตัวของ Apple Watch Series สิบ ของผมก่อนที่จะหมดประกันไม่กี่วันเนี่ยทำให้ตัวของ Apple Care Plus เนี่ยมันเพิ่ง Active ครับแล้วก็ครอบคลุมเพิ่มไปอีก สอง ปีเท่ากับว่าตัวของ Apple Watch เดือนนี้ก็คือจะหมดอายุในช่วงประมาณเดือน เก้า นะครับเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่โอเคมากๆสำหรับผม ในทางกลับกันนะครับถ้าเป็นตัวเครื่อง Mac เนี่ยตรงเนี้ยตัวของ Apple Care Plus เนี่ยตามปกติมันจะรับประกัน สาม ปี ถ้าเรามาต่อตัวของ Apple Care Plus ในช่วงก่อนที่จะหมดประกันปกติปีแรกเนี่ยนั่นหมายความว่าตัวของ Apple Care Plus เนี่ยมันจะ Active เพิ่มไปอีก สาม ปีทุกคน ซึ่งอันเนี้ยเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ใช้ตัวเครื่อง MacBook Pro MacBook Air อะไรแบบเนี้ยตัวเครื่อง Mac มันก็กลายเป็นว่าปีแรกเป็นตัวของการรับประกันปกติ แล้วก็อีก สาม ปีที่เหลือเนี่ยมันเป็นตัวของการรับประกัน Apple Care Plus ที่ใน สาม ปีเนี้ยที่หลังจากเนี้ยมันมีโอกาสสูงมากๆครับที่ตัวของแบตเตอรี่ในเครื่อง MacBook Pro MacBook Air มันจะเสื่อม แล้วเราอาจจะได้เปลี่ยนตัวของแบตเตอรี่ในเครื่องฟรีโดยที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย ตรงเนี้ยผมแนะนำว่าถ้าใครที่ใช้เครื่อง Mac อยู่ แล้วยังไม่หมดประกันปีแรกแล้วคิดว่าเครื่องเนี้ยเราจะใช้ไปนานๆเนี่ย ไปทำประกัน Apple Care Plus เพิ่มเติมให้ครอบคลุมในช่วงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปอีก สาม ปีตรงนี้เป็นประโยชน์สำหรับเรามากๆทุกคน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบข้อมูลว่าตัวของประกัน Apple Care Plus เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรีบซื้อตั้งแต่ หกสิบ วันแรกก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะมาซื้อตัวของ Apple Care Plus เนี่ยก่อนที่ประกันปกติของตัวเครื่องในปีแรกเนี่ยมันจะหมดเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปที่ศูนย์บริการของใครก็ได้ครับของ Uficon ของ เอส พี วี ไอ ของ Copperwire ของทาง Studio เซเว่น อะไรแบบเนี้ยก็ไปแจ้งเขาว่าเราจะซื้อตัวของประกัน Apple Care Plus ให้กับ device ของเราในเครื่องนั้นๆก่อนที่จะหมดประกันปีแรกแล้วก็เดี๋ยวเขาทำการเช็คเครื่องให้นะครับตรงนั้นก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนเลยเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ